กุมภาพันธ์ คิด ค้นพบกับ MySci สุดขอบจักรวาล คำเปรียบเปรยถึงสิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าจะไปถึง คำถามที่มนุษย์เฝ้าถามมาหลายร้อยหลายพันปี จักรวาลอันไกลโพ้นนั้นมีจุดสิ้นสุดหรือไม่ รวมหาคำตอบในสุดขอบจักรวาล ปรสิตเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง เพื่อศึกษาสัตว์ที่แสนอัศจรรย์นี้ การทดลองเสี่ยงชีวิต ติดเชื้อปรสิตจึงเริ่มขึ้น เพื่อหาคำตอบ ร่างกายมนุษย์มีความสัมพันธ์อันซับซ้อน และตอบสนองต่อการติดเชื้ออย่างไร ในเปิดโลกปรสิต จะเป็นอย่างไร หากผืนโลกย้อนเวลากลับไปเป็นมหาทวีปเหมือนแพนเจีย ในอีก สองร้อย ล้านปีข้างหน้า ติดตามในสารคดี วันสิ้นโลก พบกับเรื่องราวของสถานีอวกาศนานาชาติ ที่โคจรอยู่รอบโลก สิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้า และการทำงานของเหล่านักบินอวกาศทั้ง สิบ คน ที่อาศัยอยู่ในสถานีแห่งนี้ ในใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด ตอนสถานีอวกาศ เพลิดเพลินไปกับวิทยาศาสตร์และการทดลองตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ทางช่อง MySci Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า